และแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแอมอยู่ที่บูธ ลามิน่าฟิล์มค่ะ หลาย ๆ คนนะคะ มางาน มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า ห้ามพลาดบูธนี้เลยนะ เพราะว่าเรามีทั้งผลิตภัณฑ์ค่ะ ไฮไลท์ ผลิตภัณฑ์แนะนำ โปรโมชั่นแคมเปญเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องแอมอยู่กับคุณจันทภาสายสมร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนเซลเฟสจำกัด สวัสดีค่ะพี่จัน
สวัสดีค่ะน้องแอม
โอ้โห เจอกันก่อนที่จะส่งท้ายปีนี้นะ
ค่ะ
ปีนี้เรามาด้วยความยิ่งใหญ่อลังการตามธีมงานเลยนะพี่จัน
อืม ใช่ค่ะ คือตั้งใจเลย เพราะว่ามันเป็นปีที่เรียกว่าส่งท้ายจริง ๆ อะเนาะก็เลยต้องมีอะไรที่พิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจองในงานค่ะ
อืม ค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ลามิน่าฟิล์มเองเรามีเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าไฮไลท์หรือว่าแคมเปญเด็ด ๆ อะไรยังไง เดี๋ยวเชิญพี่จันแนะนำได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ เอ่อ โปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีค่ะน้องแอม เราเรียกว่าลุ้นรับ สาม เด้งเลยนะคะ เด้งแรกนะคะก็คือส่วนลดพิเศษ
อืม ค่ะ
สุดจริงๆค่ะ ก็คือสำหรับฟิล์ม ลามิน่า เซราแมทริกซ์ เซรามิกแท้ตัวจริงที่เป็นที่นิยมสูงสุดนะคะ ซึ่ง เซราแมทริกซ์ เนี่ยเป็นฟิล์มที่เรียกว่าราคาค่อนข้างสูง แต่ในงานนี้นะคะ เราให้ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท
นี่ด้านหลังเราเลยนะ นี่ถ้าใครที่แบบสนใจ
รับที่หนึ่งนะคะแต่ท่านที่สนใจ
ค่ะ
ซี เอ็ม Icon นะคะ
อือหือ
สิบเอ็ด ใบเทามีทอน อันนี้ไม่ใช่ส่วนลดนะคะ คือราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท
อืม
แล้วยังมีเซรามิกน้องใหม่ก็คือ ลามิน่า ไอริส นะคะ
ค่ะ
สิบ ใบเทามีทอน เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็คือราคาพิเศษสุดๆจริงๆค่ะน้องแอม
เรียกได้ว่าใครที่กำลังแบบอยากจะปิด เขาเรียกว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะ หรืออยากจะแบบติดเพิ่ม คุณเดินมาได้เลยที่
ใช่
ลามิน่าฟิล์ม
อยากจะเตรียมตัวไปท่องเที่ยวจองรถใหม่ในนี้แล้ว ยี่ห้ออะไรก็ได้
อ่าฮะ
แต่ฟิล์มมาติดลามิน่า
มาลามิน่าได้เลย
ค่ะ ซื้อรถอะไรก็ได้ แต่ว่ามาติดฟิล์มลามิน่า
อย่าลืมลามิน่านะ
หรือว่าท่านติดฟิล์มแล้วไม่ชอบก็มาติดลามิน่ามาเปลี่ยนได้ แต่ยังไม่พอน้องแอม
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ส่วนลดอย่างเดียวนะคะ ปีนี้พี่อายุ สามสิบ แล้วนะ
อุ๊ย
เออ ไม่ใช่พี่จานค่ะ ขอโทษ
เดี๋ยว
ลามิน่าค่ะ
พี่จัน น้องแอมถึงกับอุ๊ยเลย อุ๊ย คือแบบถึงเหรอคะ
เออ เอาขอบคุณนะคะโอ้โห
<giggles>
วันนั้นต้องเล่นมุกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วล่ะ โอ้ ชื่นใจเลย
<chuckles> อ่าฮะ
คือไม่ใช่พี่จันนะคะที่ สามสิบ
ลามิน่าฟิล์มนี่ครบแล้ว
ลามิน่า สามสิบ ปีนะคะ เรามีของที่ระลึกที่น่ารักมากเลย เป็นน้องเบบีลามิน
อ่า
อ่าเป็นน้องลามิน่าตอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ทำมาเพื่อมาขอบคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลย น่ารักมาก
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแอมต้องไปใช้สักใบ หนุนนอนหลับสบาย
อุ๊ย
มีพระจันทร์ด้วย เหมือนพี่จันเอาไปหนุนหัวได้ เหมือนพี่จันเอาไปหนุนหัวได้
เหมือนมีพี่เหมือนมีพี่จันและน้อง
ลามินใช่ค่ะ
คอยดูแลลามินดูแลเราข้างๆอยู่
ใช่ค่ะ ก็คือรับสำหรับทุกท่านเลยที่จองฟิล์มในงาน
โอ้โหแค่มาจอง
นะน้องเบบีลามิน
นอกจากจะได้ส่วนลดแล้วนะคะ เรายังได้ของเขาเรียกว่าเป็น souvenir ที่มอบให้
สำหรับ สามสิบ ปีของลามิน่า
สามสิบปี anniversary ของ ลามิน่าค่ะอื่นๆ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษไหมคะ
เด้งสุดท้ายเลย จะเปลี่ยนโทรศัพท์หรือเปล่า
อุ๊ย ก็ตอนนี้
อยากรีบไหม
ตอนนี้ อืม ค่ะ
อ่ะ จองฟิล์มดีกว่า
ยังไงคะพี่จัน
คือมีให้ลุ้นรับ iPhone สิบเจ็ด สำหรับทุกท่านที่จองฟิล์มนะคะ จับฉลากปุ๊บรู้เลยได้หรือเปล่า
เอาแล้วไง ใครที่บอกว่าอยากจะได้สมาร์ทโฟนส่งท้าย คุณมาจองฟิล์มลามิน่า
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นรับเลย
ดีไม่ดีได้ iPhone สิบเจ็ด กลับบ้านไปฟรีๆนะคะ จากการจองฟิล์มที่นี่ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ iPhone สิบเจ็ด นะคะ น้องแอม
ค่ะ
เรายังมี Smart แอล อี ดี ที วี นะคะ ให้ลุ้นรับที่นี่ด้วย
โอ้โฮ
อ่าช่วงปีใหม่อ่าอยู่บ้านเล่นเกมดูทีวี ชมรายการได้ Smart ที วี ไปดูฟรีๆ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ได้ก็ยังมีหูฟัง
โอ้โฮ ยังมี เรา เรามี นี่คือรางวัลปลอบใจเหรอคะ แอมแทบจะรู้สึกเป็นรางวัลใหญ่หมดเลยนะพี่
นะเออเออก็มีก็มีประมาณนี้แต่ว่ารางวัลปลอบใจมีแน่นอนค่ะ
จัน
ถ้าสามรางวัลเกิดไม่ได้เลยสักรางวัลก็ยังมีของพรีเมียมน่ารักน่ารักนะคะให้ลุ้นรับกันเป็นเด้งที่สามด้วย
อะฮะ อือฮึ ค่ะ
ก็พิเศษสุดๆนะคะ น้องแอมมีเพื่อนมีฝูงมีมีญาติสนิทมิตรสหายชวนมาจองฟิล์มที่นี่เลย พี่อยู่ที่บูธ H Holland ศูนย์สี่ นะคะ
ค่ะ
เข้ามา Challenger Hall สาม เข้ามาประตูสองเจอบูธลามิน่าอยู่เลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากด้วยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่มางาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า อย่าพลาดนะ กับบูธลามิน่า คุณมาจองได้เลยค่ะ คุณจะได้สิทธิ์มากกว่าส่วนลดพิเศษ เพราะว่าเรามีแคมเปญ มีเรื่องของของแถม
มากมาย
มีเรื่องของรางวัลให้ลุ้น และได้เจอพี่จันน่ารักแบบนี้ตัวจริงเสียงจริงทุกวัน
รอต้อนรับ รอต้อนรับนะคะ
ดูแลเองเลยค่ะ ก็ฝากพี่จันเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวงานหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ก็ธันวาคมอากาศดีๆอย่างนี้นะคะ เรียนเชิญแวะมาดูรถชมรถให้สบายใจนะคะ มีเทคโนโลยีรถต่างๆ น่าสนใจต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่อย่างที่เรียนว่าเลือกรถเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเลือกฟิล์มด้วยนะคะน้องแอมผิวสวยดีๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ลามิน่า ลามิน่าแน่นอน เห็นผิวปั๊บแมทลูกค้าลามิน่าแน่นอนนะคะ มาเลือกฟิล์มฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้นะคะ ลามิน่าอยู่คู่คนทุกเจนด้วยความจริงมาตลอดกว่า สามสิบ ปีค่ะ
ใช่ค่ะ แอมเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลามิน่าด้วยนะคะสำหรับการครบรอบ
ขอบคุณนะคะ
สามสิบ ปี จะก้าวเข้าสู่ สามสิบเอ็ด แล้วก็อยู่กับเราไปยาวนานแน่นอนค่ะ
แหมอยากเป็นคนที่อายุ สามสิบเอ็ด บ้างจัง
นี่ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ พี่จันนภาสายสมรมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุย แล้วก็บอกแคมเปญดีๆของลามิน่าค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะแอม
มากันเยอะๆนะ